สวัสดียามมื้อแลงครับกีฬาภายในตะกร้อเพชรลำเพลิน ว้า เบิ่งนักกีฬาพี่น้องครับนักกีฬายังคือขาเหี่ยวแต่นี่ นักกีฬาใส่สูงขาเหี่ยวครับพี่บาทนี่ อ่าเท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่แล้ว หนึ่งสาม โอ้ยบ่คือเถอะเด้ อยากอายพี่น้องเด้บัดนี้ กีฬาภายในตะกร้อ เพชรลำเพลินนะครับ เอา โอ้เอาตั้งเล่น แน่นอนนะบัดนี่โอ้โหโอ้โหจานโดนแม่โอ้โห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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าใจว่าหัน โอ้ยเขาป้องขาดเด้อเนี่ย โอ้ยจานโดนแม่ <coughs> หูขาดไหมฮะเนี่ยมามัดไว้เนี่ยนี่ โอ้ย ไปไป หนึ่งสามบ่ กีฬาภายในครับ เอาจานเทียมโยโย โอ้จานโดนขึ้นเหนียวแต่น้ำบ่อาบบ่เนี่ย เนี่ยเออเจอโดนน่ะเป็นไหนอ่ะ เจอจานโดนน่ะ เอาจานโดนไปไหนเนี่ยจานโดนเอ้ยอยู่ได้อยู่ได้ เอ้ยจานโดนตายก็รอเลยบาดนี่หมูบินอวกาศคอยอ่ะ หมู หมูบินอวกาศคอยน่ะได้การเลยมา เดี๋ยวมาทีมต่อไปเฮา เฮาสิรอดหรือเฮาสิล่วงเฮา เว้ยเสือพ่อขามนี่เสียแต้มมาซื้อได้นี่ อ่า เอ้ย เอาเพิ่นนี่เฟียแตเน็ตไปเพิ่นนี่ เท่าไหร่ล่ะแต้ม โอ้ยสองสามอยู่ เนี่ยหมูบินอวกาศคอยอ่ะ โอ้เสด็จไปเลยบัดปลาดุกว่ะ สิทธิ์เงียงบัดปลาดุกทั้งนั้น เออ อ่าฝั่งนู้นได้เสิร์ฟ เออเย้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับ เตะตะกร้อออกกำลังกายกีฬาภายใน ของหมอลำเพชรลำเพลินเรานะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเรามาเตะตะกร้อกันออกกำลังกายนะครับยามมื้อแลงยามมื้อแลงแดดร่มลมตกครับ ทีมงานเตะตะกร้อออกกำลังกายกันครับพี่น้อง อยู่สำนักงานนี่แหละครับตอนนี้นะครับ โอ้ฮ้อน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 มานี่ คือสิเบิดหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะฮ้อนแล้ว โอ้จานโดนเหนียวจานโดนเหนียว
น้ำบ่อาบน้ำขึ้น
แม่นวะ
แก่ละแก่ละ
จานต้อมว่าจานโดนน้ำบ่อาบบ่สั่นเออพลิกเน็ตเลย
เน็ตมาตรฐานดอก
สวยสวยสวยพลิกเน็ตเลย ตายเลยพ่อใหญ่ทุ่นน่ะ
เอ้ย น้ำบ่อาบ คือเดียวแท้น้ำบ่อาบ
ไปแล้วไปแล้ว
ย่องแง่บ่ได้
ย่องแน่เขาดงเขาป้าไปแล้วพุ่นน่ะ
แต้มก่อนเข้าแต้มก่อน สามอะไร
เอาเต็มก่อน
สามแปดสามแปดสามแปด
บรรยากาศดียามมื้อแลงครับ จวดจวด เออทางอย่างเดียวเลย ทางอย่างเดียวเลย ยันเสียแต้มแห้ง เชียร์ลีดเดอร์ว่าแม่เชียร์ลีดเดอร์ มามาเชียร์ลีดเดอร์มา อยู่ใส่ละทีมมัน นางเอกมาเชียร์ลีดเดอร์ได้เนี่ย เฮ้ยจ่าโดนเอ้ยเอ้ย สามแปดละสิ สามแปดเลย อ้าว จานทิมแม่ ใส่ละทิม ใส่ละทีมนางเอกมามาจัดทีมมาสามคนเร็วๆ เก้าแล้วบ่อีกสองลูกครับพี่น้องสิเก็บแล้ว ผู้ใดได้เก้าเนี่ย โอ้ตั้งพุ่นบ่โอ้ตั้งในขี้ไล่แต่ได้สองนึงไหม สองเก้าไหม เก็บสิบเอ็ดพี่น้องเก็บสิบเอ็ด เอา โอ้จ่าโดนแล้วเหนียวบ่นี่
สุดยอดเลย
เรารักษาแซมขนาดเลย เก้าต่อสองบ่ เก้าสี่ รักษาแซมรักษาแซมว่าสัน เกมสิบเอ็ดพี่น้องเกมสิบเอ็ด เนี่ย โอ้มีการหยอดพร้อมเอ้ยจ่าโดนเหนียวเออ จ่าโดนเหนียวจ่าโดนเหนียว เปลี่ยนเสิร์ฟป่ะ เอ้ยเอ้ย เอาจานมอนเปลี่ยนชุดมาไหมจานมอน จานมอนแม่ว่างคีย์บอร์ดละบ่เจ้ามามามาเปลี่ยนชุดมาบัดนี้พยวันทีมน้ำไม่ครับนะพยวันใส่เกิบมาพยวัน <laughs> ทีมไม่ทีมไม่ใส่เกิบมาพอ <laughs>
จ้างว่า
พยวันเราอยากเตะนะเราสิทีมไม่คำแล้วเรา <coughs> มันก็จะนับไปแล้วเขาว่าจะได้ตายอยู่ เอ้ยนับไปก่อนละเว้ย เจ็ดเก้าวะที เอา คนแซมได้บ่ได้ซิมนี่แซมสามสมัยแล้วนี่เอา
ธรรมดา
อาศัยพักโดนเรา
อืม เอาจานโดนเหนียวอีกแล้ว เอา โอ้ หัวลุยหัวลุย
รับแค่จริงเหรอครับ บ่หลอกบ่หลอกนี่ให้ดิ
เนี่ย นั่นเห็นบ่มามามาเอ้ยยังได้เอาจานโดนเด้อจานโดนตัวเหนียวครับ เนี่ยโอ้แน่นอนไว้เหมือนคนมาแห้งเว้ย เมื่อหลังเขาต้องเอาเฟืองมาใส่หัวจังสิเนาะมันจังสิเตะดีเนาะ ว่าพ่นเฟืองมาใส่หัวอย่างไรพ่น ทำไมทำไมนักกีฬาพระท่านหอดสนามอยู่ ไอ้ โอ้มวยวัดตัวเดียว อีกลูกเดียวลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียวมวยวัดไม่ยิงยี่ใส่ขาขนาดเลยวะ เอามวยวัดอีกเออ อ้าวลูกเดียวต่อชีวิตได้ เฮ้บเฮ้บเฮ้บเออ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพชรยังก็ว่ากัน สวัสดีครับน้องกันเนาะ <laughs> มีการตอดเงาพร้อม เอาลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว สวัสดีครับเลยก่อนกำนับเน็ตเงียบรถบาทหนึ่ง เออเอาเก็บบ่เก็บบ่ เออ จานเทียมน่ะ เอา เสร็จเสร็จจานเทียมเสร็จเอา อยู่อยู่เออ <laughs> เอาเอาเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟแม่ลูกเดียวกินยากขนาดเลย ลูกเดียวกินยากบ่เจ้าอ่ะ เอา เอา เอาเฮ็ดเอ้ย เสร็จเสร็จเสร็จเจ้าบัดเลย สิบแม่ สิเกมแล้วลูกเดียวได้นี่ เอา เอาไปแล้วครับ เก็บบ่เก็บบ่ เอาเอาจานมิกเอาเอ้ย เอ้ย ยังบ่ทันเก็บยังบ่เก็บมาลุ้นมาลุ้นเก็บมึงดู แปดต่อสิบ
ตามไปดิว จุ๊บ
เอา เอาเอาเอาเก้าต่อสิบบาทนี่ ไปสิเก็บก่อนกันเอา
ดีแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 ตายตายตาย
โอ้เนี่ยไก่ก็ได้ทุก
อ้าวไม่เดี๋ยววะนี่
สูสีมาคู่นี้มา
โอ้เดี๋ยวสองลูกเอาศูนย์ศูนย์สั่น
เอาอีกแล้วเพื่อนบอกแล้ว
เอาลงลง เอาอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว ลูกเดียวเอาไม่ได้ว่าสันว่า โอ้ยจัดโดนเศร้าเหนียวละบัดนี่ เอาอย่างลูกจะเกมหรือไม่เกมครับเอา เซตมวยวัดไปแล้วเอาเจอมวยวัดเรียบร้อยจบเกมครับเอาเปลี่ยนทีม โอเคครับขอบคุณครับ